ไม่รู้ว่าเป็นห้างใครนะ เนี่ย กระต๊อบนะ เฮ้ย พี่พี่ เฮ้ยแป๊บนึงนะ เหมือนเจอ เจอพวกนายพรานมานั่งห้างกันเลยนะ สวัสดีค่ะกับสวัสดีพี่พี เอฟ ซี คุณลุงคุณป้าแม่แม่ที่น่ารักทุกคนทุกท่านเลยนะคะ ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเดินทางสไตล์แหม่มช่องเดินป่าหน้าเป๊ะด้วยนะคะทุกคน วันนี้ผมก็เข้ามาป่าเหมือนเดิมเช่นเคยเลยมาคนเดียวนะพี่พี่ วันนี้มาที่ป่าดิบชื้นที่หนึ่งซึ่ง ไม่ได้เข้ามานานมากนานมากๆแล้วล่ะค่ะ วันนี้เนี่ย ตั้งใจที่จะมาเดินป่าดิบชื้นที่นี่เพราะว่าจะไปหา คนป่าสองคนที่เคยเจอเนาะเป็นเด็กนะที่สองคน ที่ว่าอ๋อมกับพี่แฝดเล็กเคยเอาขนมมาให้ไม่รู้ว่าบีพี เอฟ ซียังจำคลิปนั้นได้อยู่หรือเปล่าที่เอาขนมห่อใหญ่ๆเลย ที่เอาขนม ห่อใหญ่มาให้เนาะ แต่วันนี้อ๋อมก็เอาของมาเหมือนเดิมในกระเป๋า เอามาเป็น ขนมเหมือนเดิมเลย อ่าแล้วก็เป็นมาม่านะพี่พี่ เอามาเท่าที่เอามาไหวเอาของเบาๆมาเนาะไม่ได้เอาของหนักมา แล้วก็ไม่รู้ว่าจะเจอน้องหรือเปล่าก็ เดี๋ยวจะเริ่มออกเดินทางไปกับพี่ๆนะคะแล้วก็ฝาก พี่ พี เอฟ ซี เนี่ยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยแล้วก็ เป็นกำลังใจให้ออมในการทำคลิปครั้งนี้เดินทางไปเจอน้องครั้งนี้ด้วยหวังว่าจะเจอนะพี่ๆ ไปเดี๋ยวเราเริ่มออกเดินทางไปพร้อมๆกันเลยดีกว่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ที่สำคัญใครที่อยาก support อยากสนับสนุนอ๋อมในการเดินป่าแนะนำนะคะไม่กดข้ามโฆษณาถือว่าเป็นการ support และการสนับสนุนนะคะโอเคไปเดี๋ยวเราเริ่มออกไปเดินทางไปพร้อมๆกันเลยค่ะทุกคน ก็เริ่มออกเดินทางจาก จุดตรงนี้ ไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่านะคะไปลุ้นไปลุ้นนะคะ ป่าน้ำที่นี่สวยงามนะคะทุกคน อืมมีอันนี้ด้วย กล้วยไม้นะ โอ้ เฮ้ยเหมือนมีรอยเท้าคนเลยพี่ น่าจะมีคนเดินไปหรือเปล่า จะแถบป่าแถบเนี้ย น้องสอนน้องเบสมานอนบ่อย มา มานอนห้างอะไรแบบเนี้ยค่ะทุกคน ซึ่ง ก่อนมาเนี่ยออมก็ได้ยินเสียง ก่อนมาเนี่ยออมก็เจอรถ มอไซค์นะ ไม่รู้ว่าเป็นรถของใครนะ จอดไว้ตรงทางเข้าที่ว่าจะมาที่นี่นะไม่รู้ว่าเดินมามุ่งหน้ามาทางนี้หรือเปล่าหรือ ไปทางอื่นนะ ไม่แน่ใจ โอเคทุกคนตอนนี้หนูก็เริ่มจุดไฟ ตอนนี้มาถึงจุดที่คนป่าอยู่แล้วนะ อาจจะต้องใช้ไมค์เพราะว่าเสียงน้ำไหลดังนะคะทุกคน มันจะใช้ไมค์นะ จุดไฟไว้สักพักแล้วแหละ นั่งมาถึงสักพักหนึ่งแล้วนะคะ นี่นะ ขนมมาม่านี่ เอามาเท่าที่จะเอามาไหว ที่เหลือก็จะเป็นเป เป็นเปลแล้วก็เอา หมวก ที่แบบใส่แล้วแบบคลุมหูก็ให้มีอากาศ อุ่นนะคะทุกคน เพราะคนป่าเขาอยู่ที่มัน ชื้นๆหนาวๆนะในป่ามันหนาวอยู่แล้ว อากาศเย็น พอจุดกองไฟแล้วก็มีอากาศอุ่นขึ้นมานิดนึงนะคะ มีความอบอุ่นขึ้นมานิดนึง ว่าจะไปเที่ยวเชียงใหม่กับพี่แฟน แต่ว่าก็ยังไม่มีโอกาสสักวันนะคะเดือนนี้คิวงานเต็มเลยพี่ ตอนนี้ติดงานเพราะว่าปลูก ปลูก ผักไว้ที่ไร่นะคะแล้วทีนี้ มันโตแล้วนะพี่มันต้องต้องเก็บ ก็เลยต้องดูไร่ก่อนแล้วก็ เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเคลียร์อะไรให้เสร็จก่อน แล้วก็ผ้าที่ปลูกอันนี้ก็ ถามว่ามีไหมยังมีแต่ว่ามีน้อยแล้วล่ะให้ผ้าที่ปลูกหมดปุ๊บก็จะ ไม่ได้มีออเดอร์แล้วก็เดี๋ยวขายถ้วยล็อตนี้ให้หมด นี่ ออกมานั่งรอตรงถ้ำนี่เลยนะ ถ้ำที่เขาเคยว่าเป็นถ้ำกอลัมนะแต่ตอนนี้ไม่รู้ว่าเจ้ากอลัมไหนอยู่ไหม ไม่รู้ว่าจะออกมาหรือเปล่านะ เมื่อกี้ได้ยินเสียงคล้ายๆกับ คนพูดคุยกันนะไม่รู้ว่า เป็นกลุ่มของ คนป่าหรือว่ากลุ่มของ นายพราน ชาวบ้านที่เข้ามา ออมจุดไฟที ควันทั่วเลย หรือว่าถ้ามันได้กลิ่นมันก็คงจะลงมาเนาะกลุ่มของ คนป่า บางทีมันก็แอบแอบกลัวนะพี่พี่กลัวแบบพวก อะไรอ่ะพวกที่ว่า มาตามล่าสัตว์ป่านะมันก็กลัวมันโดนมันทำร้ายเหมือนกันนะมันก็กลัวโดนทำร้ายพอมันได้กลิ่นควันไฟมันก็อาจจะหนีก็ได้เนาะ มองได้หลายแง่มุมมาก แต่ว่าที่เนี่ยมีคนมาตั้งแคมป์เยอะนะ มีเยอะพอสมควรเลยล่ะ เพราะว่าร่องรอยเนี่ย ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ไปหาพ่อปู่นะหลวงตาก็เพราะว่า ให้ท่านได้ทำสมาธิบ้างนะพี่ให้ท่านได้ รับรู้เรื่องความทุกข์มนุษย์อะไรกันนิดนึง บางทีไปก็ ท่านจะรับรู้ทั้งหมดเลยนะเราก็ พอไปก็เกรงใจท่านแต่เราไม่อยากให้ใกล้มันมีโชคเนาะ ก็ไปไป ไปที่เข้าใจเนาะ ถ้าหนูอยากจะยอดวิวนะที่ข่าวนี้นะหนูไปทุกวันแล้วเพราะว่าเวลาหนูลงคลิปท่านลุงเท้าพ่อปู่ มาดูหนูเยอะมาก ก็ขึ้นมาขึ้นอยู่เนาะก็อาจจะหลักพันนั่นแหละแต่ก็ถึงละ คนดูเยอะเพราะว่า มี เอฟซีมีสัญญาณนะคะ ก็ เอ่อ อืม คิดเหมือนกันอยู่ว่าไม่ไม่ได้โกหกต้องบอกมันเป็น แต่ไม่รู้จริงรู้สึกเหมือนกันนะว่าเป็นไปได้เหมือนกัน เราจะไปหาใช่ วางจริงเหรอ ก็ ไม่หานะคะจริงๆ ว่า ทำสมาธิก่อนที่เรา เดี๋ยวเราไปหาซื้อ ของกินของเราที่ท่านนะคะ ก็ผ่านทางพื้นที่ห้างไปก็พอเป็นดินกันรักกันแล้วก็เป็นดินนะคะโอเค แต่ว่าเสียงดินก็ไม่ไม่มา เป็นที่คอยมีอะไรนะ ที่ที่เห็นเราเขาบอกเออเราเป็นเรื่องนึง ค่ะ เพราะว่า ยังไงอยากไปถ่ายอยู่นี่แหละเราก็ไม่ยาวไม่อยู่ ว่ามัน เราไปถ่ายเยอะเนาะ ก็ถ่ายก็ก็เป็นของ อันนี้น่าจะถึงก่อนกันถึงกัน ก่อนช้างก็พอแล้ว ถ้าไปเจอเป็น location ที่ไหนเนี่ยก็ถือว่าเป็นบุญเราแล้วนะ ถ้าที่ที่นี่เราไม่ค่อยจะไปหาเท่าไหร่แต่เจอ location ไหนแล้วก็เป็นบุญเรา แต่ว่าไม่มีอะไรเลยขนาดติดไฟแบบทิ้งกันไม่ได้ก็เลย รู้สึก เป็นของเป็นคนข้าง เขาย้ายไปอยู่ที่อื่นกันหมดเลย บอกว่าเมื่อกี้หนูเปิดใช้ไมค์ใช่ไหมหนูไปตั้งกล้องไกลๆนะ สรุปหนูไม่ได้ดูว่าหนูไม่ได้เปิดบลูทูธให้มันเชื่อมกัน พูดซะเบาเลยไม่รู้พี่พี เอฟ ซี ได้ยินหรือเปล่า โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูไป ไปอันนี้ให้อีกทีหนึ่งเนาะพี่เร่งเสียงให้อีกทีหนึ่งต้องขออภัยพี่ด้วย อันนี้น่าจะได้ยินเสียงชัดแล้ว โอ้ตั้งกล้องไว้สักไกลโอเคไม่เป็นไร โอ้ ไปเดี๋ยวนั่งเรื่อยๆก่อนแล้วกันเนาะพี่ๆ อากาศเย็นอุ่นๆ <laughs> โอ้ย พี่หนูรอมาสามชั่วโมงแล้วแหละรู้สึก เดี๋ยวหนูอาจจะต้องขอตัวเดินทางกลับและ ไม่กลับหรอกแต่ว่าน่าจะเดินต่อเรื่อยๆ ถ้าไม่เจอก็คงจะกลับเนาะ ข้างบนนู้นเหมือนมีห้างเลย ไม่รู้ว่าเป็นห้างของใคร โอ้เหมือนมีห้างจริงด้วยพี่ ไม่รู้ว่าเป็นห้างใครนะ เนี่ย กระต๊อบนะ เฮ้ย พี่พี่ เฮ้ยแป๊บนึงนะ เหมือนเจอ เจอพวกนายพรานมานั่งห้างกันเลยนะ เฮ้ยเหมือนเขามองมาทางนี้เลย ไม่รู้ว่าเขาเจอ เขาเจอออมแล้วหรือเปล่า อยู่ไกลอยู่นะพี่พี่ สะพายกระเป๋าก่อน ดับไฟแป๊บนึงนะพี่ รู้ว่าเป็นใครนะ น่าจะสามคนนะคะทุกคน ดีนะเขาไม่เห็นออกมา ออกนั่งนานมากพี่พี่ รู้ว่าเขาเห็นแต่เขาไม่พูดนะ อยู่ข้างหลังนู้นนะพี่พี่ น่าจะเป็นกลุ่มของที่จอดรถไว้ตรงที่ออกมาพอดีนะออมคิดว่าอย่างนั้น ทุกคนออมว่าออมน่าจะไม่ได้ไปข้างหน้าแล้วเพราะออมไม่รู้ว่า เขาเป็นคนดีหรือว่า คนไม่ดีนะ กลับก่อนดีกว่า ไม่ชัวร์นะ ผมว่าอยู่ได้ยินเสียงเหมือนมีคนคุยกันอยู่ใกล้ๆแต่ทีนี้แล้วแบบ เอาไม่มั่นใจเนาะว่าเขาอยู่ใกล้ประมาณไหนเพราะว่าเสียงมันค่อนข้างไกลแต่ไม่คิดว่าจะใกล้ขนาดนี้นะ เดี๋ยวออมขอตัวเดินทางกลับก่อนดีกว่าพี่ ฝาก พี เอฟ ซี เนี่ยกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้หนูด้วยนะเดี๋ยวหนูขอตัวเดินทางกลับก่อน หนูไม่รู้ว่าเขาเป็นคนชั่วหรือเปล่านะถ้าเป็นคนชั่วเนี่ยมันจะไม่ดีต่อเรานะ ไป